แน่ <laughs> ดูคลิปบ่อยดูคลิปบ่อย <laughs> อ่ะปิดแล้วค่ะพี่ โอ้ยเก่งมากเลยค่ะพี่นิดนึงอันนี้กว่าที่พี่จะตัดสินใจมาซื้อรถมิตซูเนี่ยค่ะพี่พี่ได้มีเปรียบเทียบกับค่ายอื่นไหมคะ
ก็มีครับมี มีอยู่สองค่าย
อ่าเป็นค่ายไหนคะ เอาขอขออนุญาตนะคะพี่
ไอ
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มัน ดูแล้ว option มัน ความปลอดภัยอะไร มันไม่เหมือนของไอ้ปาเจโร่นะครับของมิตซูอ่ะ
อืมความปลอดภัยอันนี้คุ้มกว่า
ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับอ้ออีกแล้วนะคะวันนี้อ้ออยู่ที่จังหวัดอยุธยาค่ะอยู่แถว ตำบลบางไทรเขตบางไทรนะคะใกล้ๆกับกรุงเทพนี่เองวันนี้อ้อก็มาอีกแล้วค่ะกับรถคันนี้เป็นรถ Pajero จี ที Plus นะคะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ซี ซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าแล้วก็ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรค่ะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะรถ Pajero เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดนะคะทุกรุ่นนะคะลูกค้าบางท่านถามเกียร์อะไรเกียร์อะไรเนาะก็เป็นเกียร์ออโต้ค่ะแล้วก็ขับเคลื่อนสองล้อคันนี้ คันนี้นะคะแต่งแบบเรียบหรูดูแพงนะคะลูกค้าก็บอกว่าเอาไว้ใช้งานนะคะไม่ไม่ได้อยากตกแต่งอะไรมากมายอ้อก็เลยแต่งแบบเรียบๆตามที่ลูกค้าต้องการนะคะเขาอยากได้แบบนี้อ้อก็จัดให้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นแล้วก็มาดูว่าออปชั่นของรถรุ่นนี้เขามีอะไรกันบ้างทำไมถึงขายดิบขายดีกันแบบนี้อ่ะลืมบอกเรื่องราคาค่ะ ราคาถ้าไม่ใช่สีขาวนะคะเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทแล้วก็ถ้าเป็นสีขาวจะอยู่ที่เพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะแล้วก็ลูกค้าท่านนี้ทำอาชีพรับเหมาด้วยทำยังไงถึงผ่านผ่านยากผ่านง่ายเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะวันนี้เดี๋ยวเอามารีวิวเรื่องรถคันนี้ก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะจะเป็นตัวอักษร Pajerosport นะคะก็จะมีให้เลือกสามสีค่ะจะมีสีดำสีโครเมียมแล้วก็สีแดงถัดลงมานะคะนี่ลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบแค่ wrap ดำก็พอไม่เอาหลังคานะคะก็อ้อก็ไป wrap กระจังหน้าดำตัวนี้เขาก็ปล่อยให้มันเป็นแบบเดิมๆนะคะเนี่ยค่ะเดิมๆก็จะเป็นสีโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนะคะตัวนี้เขาเรียกว่าชุดชายหน้านะคะก็คือคันนี้ไม่ได้ใส่ชุดสเกิร์ตแต่ว่าก็อยากให้มันดูแบบมีอะไรนิดนึงอ่ะดูน่ารักเห็นไหมคะนี่อ้อก็ไป wrap มา wrap สีดำนะคะให้มันดูจริงๆอ่ะก็คือคันนี้แต่งเหมือนรุ่น Elite ตัวท็อปเลยนะคะถ้าเกิดใส่ ถ้าไป wrap หลังคาดำเนี่ยก็จะเหมือนเลยแต่ว่าลูกค้าไม่เอาก็เอาแค่ตัวนี้นะคะถัดมาตัวนี้ก็อ่ะเรียบๆแบบนี้อ้อบอกแล้วว่าคันนี้เรียบหรู แล้วก็นี่ก็จะเป็นฟิล์มนะคะ ฟิล์มเซรามิกนะคะ ยี่ห้อ Ultimate รับประกันที่ สิบ ปีค่ะเนี่ยลูกค้าบางท่านอาจจะแบบเออเห็นอ้อแบบ ใส่ชุดแต่งเต็มมาบ้างแล้ว ลองดูแบบเนี่ยค่ะแบบเดิมๆเขาจะเป็นอย่างนี้หลังคานะคะ ก็สีขาวส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีเงินเงินนะคะราวหลังคาเขาก็จะมาเรียบๆแบบนี้ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นกันสาดค่ะ กระจกมองข้างเห็นไหมคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเบ้ามือค่ะ ให้มันเข้ากันกับชุดโครเมียมต่างๆนะคะ เบ้ามือก็เลยจะเป็นลูกค้าก็จะเลยเลือกเป็นโครเมียมด้วยอ้าอ๋อลืมตรงนี้มาค่ะ เดินผ่านมาได้ยังไง คันนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ยาง Bridgestone นะคะ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ขอบ สิบแปด สี two-tone แบบนี้ค่ะ มาจากโรงงานนะคะ ในรุ่น Pajero จี ที Plus ค่ะ รถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะคะอ้อลืมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปด้วย สองพันยี่สิบสาม จะมีอะไรเพิ่มมาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คันนี้ก็นี่มีกุญแจ Immobilizer นะคะ อยู่ในตัวเองนะคะ ก็สามารถเปิดได้ที่ด้านคนขับ แล้วก็ด้านฝั่งผู้โดยสาร และก็ประตูท้ายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนิดนึงนะคะ ค่ะ ภายในคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำ เบาะตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางนะคะ มีแอร์แบ็กสองใบ มีจอหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น wireless charge สำหรับป้องไว้สำหรับชาร์จโทรศัพท์ค่ะ ในรุ่นของ Oppo Huawei Samsung Apple นะคะ ในรุ่นใหม่ๆที่สามารถรองรับแท่นชาร์จได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเบรกเบรกมือไฟฟ้าและเบรกออโต้โฮค่ะ ค่ะ อ๋ออยากให้ดูในส่วนของจอหน้ากันบ้างนี่ค่ะ จอหน้านะคะ เผื่อแบบลูกค้าบางท่านยังไม่เคยเห็น เอ๊ะจอหน้าของรุ่น จี ที Plus เป็นยังไง ก็จอหน้าเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ เสียงจะดังไปนิดนึง อ่ะแล้วก็พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะมีตัวปุ่มนะคะ ตัวนี้จะเป็นมุมมองของกล้องนะคะ สามารถเลือกดู กล้องได้ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ก็คือรอบคันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวล็อกความเร็วนะคะ อย่างที่อ้อบอกมาปี สองพันยี่สิบสาม มีล็อกความเร็วแปรผันเพิ่มขึ้นมาคือตัวนี้นะคะ วิ่งตามคันข้างหน้าได้อ่ะเดี๋ยวอ้อลองกดให้ดูนี่ค่ะ หน้าจอเขาจะขึ้นบอกแบบนี้นะคะ ก็ เป็นการ standby นะคะ ล็อกความเร็ว ทีนี้มันแปรผันยังไง มันก็จะแปรผันก็คือวิ่งสามารถวิ่งตามคันข้างหน้าได้ ถ้าคันข้างหน้าเราตั้งไว้ หนึ่งร้อย คันข้างหน้าไป หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ เราก็จะไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตามคันข้างหน้า คันข้างหน้าเบรกเราก็เบรกนะคะ โดยที่เราสามารถตั้งค่าเนี่ยระยะใกล้กลางไกลได้นะคะ ก็จะมีปุ่มให้เลือกเห็นไหมคะ ก็สามขีดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ไกลคือหมายความว่าห่างจากคันข้างหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร สองขีดก็คือ หนึ่งร้อย เมตร และ หนึ่งขีดก็คือที่ ห้าสิบ เมตรนะคะ โอเค เสียงดัง ค่ะเอาปิดก่อน อ่ะค่ะ มาทีนี้มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ผู้ ผู้โดยสารนะคะ ค่ะ อ่าผู้โดยสารก็นี่เลยก็จะมีอ่าภายในนะคะเป็นผ้ายางกระดุมค่ะสีเทาๆแบบนี้ที่อ้อ ให้ดูตรงนี้นะคะส่วนตัวนี้จะมีปลั๊กแบบหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นี่ชาร์จแบบไฟบ้านได้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ยู เอส บี ให้หนึ่งจุดนะคะก็คือมีทั้งคันไม่ต้องแย่งกันแล้วก็มาตัวนี้ค่ะเป็นเป็นจอกลางนะคะอยู่ที่สิบสองนิ้วแล้วก็จะมีหูฟังบลูทูธนะคะให้กับน้องๆนะคะเผื่อเดินทางไปต่างจังหวัดกับคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ไม่ไม่เบื่อกันนะคะสามารถแยก แยกแยกแยกฟังได้คุณพ่อคุณแม่ฟังเพลงน้องก็อาจจะดูทีวีไปนะคะแอร์ก็ทั้งหมดสามแถวนะคะสามตอนนะคะไม่ร้อนกันแน่นอนทั้งหมดสามตอนมีให้ครบค่ะ ลูกค้าที่กำลังแบบ กำลังเลือกดูรถเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะก็ลองมาดูคลิปนี้กันดูนะคะในส่วนของด้านหลังกันบ้างด้านหลังคันนี้นะคะก็จะมีในส่วนของตัวครอบคิ้วไฟท้ายมีไฟนะคะแล้วก็สครับเพจ นะคะสครับเพจกันรอยกันชนท้ายโอ้โอ้ แล้วก็ด้านหลังอ่าอย่างที่แจ้งอีกทีนึงนะคะนี่เลยชุดชายหลังนะคะลูกค้าก็ไปให้อ้อแรปนะคะก็คือแรปชายหน้ากับชายหลังมันก็จะดูแบบมีอะไรนะคะสวยงามลงตัวดีค่ะแล้วก็คันนี้เป็นประตูท้ายไฟฟ้าอย่างที่อ้ออย่างที่เห็นนะคะลูกค้าบางท่านก็แบบเออเตะประตูท้ายไฟฟ้าเตะยังไงอ่า ลูกค้าที่แบบว่าอาจจะรับรถไปแล้วนะคะลองดูอ้อบางคนแบบเฮ้ยทำไมเตะไม่ได้เหมือนอ้อเลยเรายืนที่เก้าสิบองศาแล้วเตะไปที่ปลายที่อยู่ด้านนอกแค่ตรงนี้ค่ะเอาเท้าเตะเข้าไป แน่เปิดแล้วเห็นไหมคะไม่ยากนะคะลองทำดูนะอ่ะปิด ไม่ยากใช่ไหมคะลองดูนะคะทำได้ทั้งซ้ายและขวาค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่โปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะก็ยังคงมีอยู่ในส่วนของโปรร่วมพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่รับราชการรัฐวิสาหกิจหรือว่าเป็นลูกค้า Mitsubishi นะคะก็จะได้รับส่วนลดเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ส่วนโปรนั้นนะคะลูกค้าสามารถคุยกับอ้อได้ว่าจะเลือกเป็นชุดแต่งเต็มส่วนลดหรือว่าดอกเบี้ยพิเศษนะคะอ้อจัดให้ได้หมดและที่สำคัญเลยคืออ้อส่งให้ทุกจังหวัดนะคะแล้วก็ทุกอาชีพสามารถปรึกษากับอ้อก่อนได้อ้อส่งจริงตรงปกทุกคันนะคะรับรองได้ว่าไม่มีผิดหวังนะคะก็วันนี้เดี๋ยวอ้อขอตัวนะคะ ไปส่งมอบให้กับลูกค้าก่อนค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันที่สมุทรสาครนะคะคลิปนี้อ้อขอตัวไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ พี่สันธยาทำอาชีพอะไรคะ
ผมรับเหมาพ่นสีครับผม
รับเหมาพ่นสีแล้วพี่มีนี่ไหมคะมีสัญญาไหม
มีครับมี
สัญญาใครทำให้คะ
คุณแววดาว
แล้วใครเป็นคนคิดให้อะคะ
คุณ
อ้อใช่ไหม
คุณอ้อ
อ่าเห็นไหมคือว่าอ้อก็ช่วยนะคะช่วยลูกค้าด้วย
ครับ
ก็สัญญาไม่มีอ้อก็สร้างแบบสร้างโครงสร้างให้อะไรเงี้ยค่ะก็ช่วยกันเนาะเราก็จะมีลูกค้าก็ช่วยด้วยอีกอย่างหนึ่งนะคะค่ะแล้วก็พี่ดาวที่
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับผม
สัญญาเป็นไงพี่อ้อเห็นส่งงานไปปุ๊บมีคนไปตรวจ
ครับ
ใช่ไหมคะ
มีคนไปตรวจครับผมตรวจที่
แล้วก็ผ่านเลย
ครับไปตรวจที่ไซต์งานก็ผ่านเลย
ใช่ผ่านไม่ยากใช่ไหมคะ
ไม่ยากครับ
ค่ะแล้วก็อ้อขอถามพี่นิดนึงอันเนี้ยกว่าที่พี่จะตัดสินใจมาซื้อรถมิตซูเนี่ยค่ะพี่พี่ได้มีเปรียบเทียบกับค่ายอื่นไหมคะ
ก็มีครับมี มีอยู่สองค่าย
อ่าเป็นค่ายไหนคะ เอาขอขออนุญาตนะคะพี่อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ไอ มัน ดูแล้ว option มัน ความปลอดภัยอะไร มันไม่เหมือนของไอ้ปาเจโร่นะครับของมิตซูอ่ะ
อืมความปลอดภัยอันนี้คุ้มกว่า
ครับ
อ๋อก็เลยเลือกมาเป็นปาเจโร่
ก็เลยเลือก ปาเจโร่
ค่ะพี่ดูนานไหมคะกว่าจะตัดสินใจเป็นมิตซู
โอ้เป็น สองเดือนแล้วมั้งครับ
<laughs> แล้วดูจากที่ไหนคะ
จาก YouTube ที่คุณอ้อเขาได้ไปส่ง ทุกจังหวัดอะครับเลยมั่นใจ
อ๋อนั่นแหละค่ะอยากอ้ออยากถามเพราะว่าลูกค้าบางคนก็ไม่มั่นใจ
ครับ
ค่ะแล้วก็ แต่พี่ก็ดูหลายคลิปใช่ไหมคะ
ครับหลายคลิปครับ
อืมดูหลายคลิปเลยก็เลยมั่นใจ
ครับผม
ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วก่อนที่พี่จะมาเจออ้อพี่พี่ได้แบบดูกับคนอื่นบ้างไหม
ผม ดูของ มีอยู่สองเจ้าขอสองไอ้ เซลล์อะ
ของเซลล์ค่ะ
ครับ
แล้วคนอื่นเขาเป็นยังไงบ้างคะ
เขาไม่เขา แบบว่าเราไปรับรถแล้วเขา ไม่แต่งไม่อะไรครับ
อ๋อไปดูรถ
อ่าไม่ไม่ผมโทรไปถามเขาว่าเราเขาไม่แต่งไม่อะไรให้
อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะ
แต่คุณอ้อเขาแต่งพร้อมไงเราไม่ต้อง
ไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม
เออไม่ต้องแต่งเพิ่มสั่งได้ดังใจว่างั้นเถอะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
<laughs>
ค่ะก็แล้วมีอย่างอื่นไหมคะพี่อย่างอื่นโอเคไหมประทับใจอะไรบ้างไหมคะ
ก็
ประทับใจเรื่องรถไหม
เรื่อง ตรงปกดีครับรถ
ตรงปกขับดีไหมคะขับดีไหมคะ
ขับดีครับนิ่มดีครับ